ในเช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนแห่งนี้มันดูเหมือนวันธรรมดา แต่ไม่มีใครรู้ว่าวันแห่งความสยองกำลังจะเริ่มขึ้น บรรยากาศดูอึมครึมมีเมฆดำคลุมท้องฟ้า ต้นไม้รอบๆพื้นที่ดูเหี่ยวเฉา ไร้ผู้คนเด็กๆและครูไม่ปรากฏให้เห็น โต๊ะเรียนที่ถูกทิ้งไว้กระจัดกระจาย หนังสือถูกโยนอยู่บนพื้น ห้องเรียนเงียบสนิทไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงพูดคุยเหมือนทุกๆคนหายไปในพริบตา แล้วมันก็ปรากฏตัว เสียงกรีดร้องเสียงรองเท้าวิ่ง ซอมบี้ในโรงเรียนพวกมันมองหาชีวิตต่อไปเพื่อครอบครอง ทางเดินในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยซอมบี้หลายตัว เสียงของการฟาดเสียงปะทะเสียงหอบหายใจ คือสู้เพื่อเอาชีวิตรอดทุกๆมุมของโรงเรียนนั้นกลายเป็นสนามรบ นักเรียนปะทะกับฝูงซอมบี้โดยใช้สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเช่น โต๊ะหรืออุปกรณ์ต่างๆเป็นอาวุธ ท่ามกลางความสยองนี้ พวกเขาค้นพบความจริงบางอย่างว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดา มันมีบางอย่างที่ถูกปิดบังเอาไว้ เอกสารลับถูกเปิดเผยบนโต๊ะเรียน ภาพวาดแปลกๆข้อความลึกลับที่บ่งบอกถึงการทดลองบางอย่างที่ผิดพลาดในอดีต ลานโรงเรียนที่ว่างเปล่ามีรอยเลือดเป็นทาง ฝูงซอมบี้กำลังล้อมรอบเอาไว้ นักเรียนถืออาวุธในมือเอาไว้แน่น มองสบตากันอย่างตึงเครียดขณะซอมบี้กำลังใกล้เข้ามา ในที่สุดเสียงแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังก้องและเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ หน่วยรบพิเศษโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ พวกเขามาพร้อมกับอาวุธหนักเพื่อต่อกรกับฝูงซอมบี้ที่บ้าคลั่ง เสียงปืนและการต่อสู้รุนแรงขึ้น พร้อมกับเสียงระเบิดดังไม่หยุด พวกเขาต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่บุกมาไม่หยุด มันคือจุดสิ้นสุดของทางเลือก พวกเขาจะต่อสู้จนกว่าจะตาย และในที่สุดหน่วยรบพิเศษก็ช่วยนักเรียนกลุ่มนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จ แต่พวกเขาไม่สามารถช่วยทุกคนได้ ยังคงมีนักเรียนอีกมากที่ยังคงหลบซ่อนอยู่ในโรงเรียน ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดหรือไม่ แต่ความหวังยังคงมีต่อไป อย่างน้อยๆก็ในแววตาของเด็กๆกลุ่มนั้นที่รอดชีวิตมาได้
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป